สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่จันจะพามาแกงเห็ดรวมนะจ๊ะ เห็ดรวมหม้อบักใหญ่เลยนะจ๊ะ แกงเห็ดรวมใส่หน่อไม้สดนะจ๊ะเนาะ เป็นหน่อไม้หวานจ้ะ นี่คือวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีหน่อไม้เห็ด เห็ดสี่ห้าอย่างนะจ๊ะเนาะ น้ำยานางจ้ะ นี่ก็คือเครื่องปรุงที่แม่จัน ตำเองโขลกเองนะจ๊ะเนาะ เป็นพริกสด พระเอกของเราก็จะมีกระชายนะจ๊ะ ใส่กระชายเข้าไปด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย ใส่เครื่องแกงลงไปนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ ใส่หน่อไม้ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ หน่อไม้สด แล้วก็ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง รอให้หน่อไม้มัน สุกสักหน่อยนึงนะจ๊ะ หน่อไม้เราเริ่มอ่อนแล้ว แล้วก็เอาเห็ดลงนะจ๊ะเนาะ ใส่เห็ด ลงไปก่อน เห็ดตามใจชอบเลยนะจ๊ะเนาะ สี่ห้าอย่างที่แม่จันมี ก็ใส่รวมไปเลยนะจ๊ะ เป็นเห็ดรวมนะคะเนาะ ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ คนสักนิดสักหน่อยนะจ๊ะเนาะ คนให้มัน เอ่อ เคลียร์เคลียร์ให้มันเรียบๆ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้อีกนะจ๊ะ แล้วเราก็มาปรุง ใส่รสดีไปหนึ่งช้อนนะจ๊ะเนาะ ใส่รสดีแล้วก็ แล้วก็ใส่ผงนัวไปนะจ๊ะ ตามใจชอบเลยนะจ๊ะเนาะ ใส่ผงนัวเสร็จก็คือ แล้วก็ใส่ น้ำปลาร้านะคะเนาะ น้ำปลาร้านี่ตามใจชอบสักสองทัพพี สามทัพพีนะคะเนาะ จะได้นัวๆนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะจ๊ะเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวอยู่ที่เราชอบนะคะ สามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะเนาะ แล้วก็ ใส่น้ำปลาไปด้วยนะคะ น้ำปลานี้ใส่ไปก่อนนิดหน่อย เพราะว่าเราสามารถเติมได้อีกนะจ๊ะ ตามใจปากเราเลยนะคะเนาะ ปรุงเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ปิดฝาให้เห็ดมันยุบตัวลงก่อนนะจ๊ะ พอเริ่มสุกแล้วแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเนาะ คนๆ แล้วก็ชิมดูอีกทีหนึ่งว่า รสชาติใช้ได้หรือยัง แต่แม่จันคิดว่าเติมอีกสักหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ เติมน้ำปลาร้าไปอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะจ๊ะ อร่อยแล้วค่ะ แซ่บแล้วนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าไปอีกนิดนึงก็ถือว่าแซ่บเลยนะจ๊ะ ทีนี้ก็จะ ปิดฝาไว้ ให้เห็ดยุบตัวให้เห็ดสุกอีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะ นี่ก็คือลูกโดดด้วยนะคะ มีลูกโดดด้วย พอเห็ดยุบตัวตัวนี้เสร็จขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แม่จันก็จะใส่เห็ด เข็มทองนะคะเนาะเห็ดเข็มทองแล้วก็ต้นหอมใบแมงลักนะคะเนาะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของแม่จันแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่เพราะว่าเห็ดเข็มทองเขาสุกเร็วเนาะจ้ะก็ใส่พร้อมกับใบแมงลักต้นหอมเลยเนาะจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรา แล้วก็ คนๆปิดฝาไว้นิดนึงก็สุกแล้วค่ะ คนเห็ดเข็มทองอันนี้ให้มันกลับลงไปด้านล่างนะจ๊ะเนาะมันจะได้สุกทั่วกันนะจ๊ะ คนคน กลับด้านเห็ดลงไปนะจ๊ะเนาะเขี่ยเห็ด เขี่ยหน้าเห็ดนะลงไปข้างล่างเขาจะได้สุกทั่วๆกันนะจ๊ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะนี่คือแกงเห็ดรวมนะคะ เป็นเห็ดรวมของแม่จันจ้ะใส่หน่อไม้สดนะคะเนาะหน่อไม้หวาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่จันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะว่าแม่จันจะพาทำพาชมอะไรนะจ๊ะคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้าจ้า ชิมเสร็จแล้วใช้ได้นะจ๊ะเนาะ แม่จันก็เตรียมจะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ อร่อยแล้วจ้า มากินข้าวกับแม่จันด้วยค่ะแกงเห็ดรวมใส่หน่อไม้หวานนะจ๊ะหน่อไม้สดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ